หนูดีหนูดีมาหนูดีอยากกินหนูดีอยากจะกินตำปูปลาร้าพี่ไปแวะตลาดซื้อให้
โอ้ยแม่ขอบคุณค่ะ
น้องได้มงแล้ว
พี่ฝ้าย
ยินดีด้วยนะ
Thank you หนูจะตามรอยพี่ฝ้ายไปนะคะ
Congratulations
Thank you so much.
น้องอยากกินปู ปลาร้าเอ็นดู
You are the best today.
อ๋อ thank you.
สัมภาษณ์แล้วบอกหนูอยากฉลองด้วยปูปลาร้าเลยเออแวะตลาด
ว้าว ยินดีด้วยวันนี้ทำดีมาก
อยาก
รอบต่อไปขอให้จึ้งจึ้ง
ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะเมื่อคืนได้มาปลดล็อกอะไรบางอย่างค่ะพี่ฝ้ายวันนี้เลยแบบเต็มที่เลยค่ะ
การ ดีมากดีมาก ดีมากดีมากๆเลย แบบสาแก่ใจคนดูมาก รอบชุดว่ายน้ำก็คือใส่สุด รอบราตรีก็คือเอาให้แบบ เอาให้สง่าเอาให้อะไรอย่างเงี้ย ดีที่สุดเลย แค่เหลือตอนเนี้ยเอาความมั่นใจของตัวเอง
ค่ะ
รู้ว่าโฟกัสตัวเองอยู่ที่ไหนนะทำให้เต็มที่
โอเคค่ะ
วันนั้นเจอกันแล้วพี่จะยืนปรบมือให้
อ้ายขอบคุณค่ะ
สู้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 
เออเออ เออดูท่าด้วย
feel นี้นะพี่ฝ้ายแบบว่า
อ่ะ
บ้านฉันมีหม้อหุงข้าว
บ้านฉันมีหม้อหุงข้าวจ้ะ
นางจะมงนางบอกนางจะมงใหญ่เพราะพี่ฝ้ายก็ขวัญใจอุดรนางขวัญใจขอนแก่นแล้วนางจะไปมงแกนใหญ่เหมือนพี่ฝ้ายนางว่า
อ่ะขอให้สมความปรารถนานะคะทำให้เต็มที่
ก็อวยพรกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
พระอวยพรขอให้พระอวยพรพี่ฝ้ายอย่างหนักนะคะสับสับสับ
สรุปน้องอวยพรฉันจ้ะตอนเนี้ย
เนี่ย ที่บางคน
สู้สู้สู้ๆไปกินตำปูปลาร้า
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้